ด้วยแนวคิดก้าวสู่ระดับโลกที่กลายเป็นหัวใจหลักในการพัฒนาท่าเรือการค้าเสรีไห่หนาน เขตเฉิงไม ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนในเขตร้อน จึงได้พัฒนาแบรนด์เฉิงไมก้าวสู่ระดับโลกที่โดดเด่น โดยมุ่งเน้นไปที่การกระจายเกมทั่วโลก การส่งออกข้อมูล และอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน เมื่อเร็วๆนี้การประชุมอุตสาหกรรมไลฟ์สตรีมระหว่างประเทศข้ามพรมแดน ภายใต้หัวข้อเชื่อมโยงโลกสู่อนาคต ได้จัดขึ้นที่เมืองเฉิงไม ภายในงานได้มีการเปิดตัวฐานไลฟ์สตรีมอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนอย่างเป็นทางการ ในวันเดียวกันนั้น บริษัท 20 แห่งและผู้ถ่ายทอดสดจากต่างประเทศ 6 ราย ได้ลงนามในสัญญาเข้าร่วมฐานไลฟ์สตรีม ปัจจุบัน เฉิงไมมีบริษัทไลฟ์สตรีม 3,597 แห่ง โดยในจำนวนนี้มี 1,376 แห่งได้จดทะเบียนแล้ว โดยเมื่อ 3 ปีก่อน ชวงเฉินชู่ไห่เลือกเฉิงไมเป็นศูนย์กลางสำหรับกลยุทธ์ระดับโลก และสร้างเครือข่ายไลฟ์สตรีมที่มีประสิทธิภาพสูง บริษัทได้รวบรวมนักถ่ายทอดสดหลากหลายภาษาไว้ด้วยมากกว่า 30 ราย และดึงดูดบริษัทคุณภาพสูงมากกว่า 200 แห่ง ที่มุ่งเน้นขยายไปสู่ตลาดต่างประเทศ